ขอต้อนรับเข้าสู่ไรวาโรของผมกับพี่สาวพี่ชายของผมด้วยครับ
เฮ้ย
One enemy. One enemy remaining.
กรีดสุดหล่อเลยอะ หูวิ่งเลยอะ
มีแก๊กนะครับข้างหน้าผมมีแก๊กแต่ว่า
What?
แก๊กเจ็บแก๊กเจ็บ
พี่ฟินิกผมแสบตามากนะเอาจริง
ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วผมขอโทษต่อสังคม
นี่มีเราก็ตุนยานวะเนี่ย
แฟนครับผมได้ยินเสียงเท้า
ไหว
ไม่มี
โอ้
เฮ้ยมีจริงด้วย
One enemy remaining.
ได้ไงวะได้ไงวะ เป็นอยากจะเชื่อเลยเชื่อเลย